สวัสดีค่ะกับกุ๊กกูและแก๊งเจมส์กับการตะลุยด่านของเกม Line Rangers ซีซั่นที่2นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นต่อแล้วนะ ก็มีเจมส์10ตัวดังนี้ นะจ๊ะ บางตัวเนี่ยยังเก็บเลเวลไม่ครบนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเอามาเก็บเลเวลไปในตัว <laughs> เราเล่นถึงด่านที่230นะคะ ไปดูกันเลย เอาเพื่อนไปสักหน่อยนะจะดีกว่านะคะ เผื่อไว้ก่อนเผื่อโอเค ไปแล้ว Hunter เจมนำไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็กด auto โห อีตัวที่ อีเพื่อนที่เอามาช่วยเนี่ยคือช่วยได้จริงปะ <laughs> เอ้ยตอนนี้มันมีตัวจันบินเลยด้วยอ่ะ จะไหวไหมเนี่ย มันโจมตีมาถึงข้างหลังเลยนะ เมื่อกี้เห็นมีตัวบินไปอยู่ แต่ Hunter เจมก็ พอสู้ได้อยู่นะคะ มันโจมตีค่อนข้างใกล้นะคะ ก็เลยถือเป็นแนวหน้าไปนะ Hunter เจมเป็นแนวหน้า แล้วก็ตัวข้างหลังนะ เรามีแก๊งข้างหลังอยู่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเราน่าจะผ่านได้นะคะอันนี้ ด่านสั้นมากอะ ด่านมันแคบนะคะ คือมันออกมาก็ ออกมาตายเลย <laughs> ดีดี โหยอย่างงี้ชิลแน่นอนนะคะ เฮ้ยตั้งแต่มี Hunter Gem มานี่รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นนะว่าปะ รู้สึกแบบชิลเลยอะ Hunter Gem นี่เป็นอะไรที่ช่วยได้จริงๆนะคะ อยากจะอัปเกรดให้มันเป็น Time Traveler Gem จุงเบย แต่ไม่มี กบแดงเลยอะ เมื่อวานนี้มันเป็นวันกบแดงใช่ไหม ก็ไม่ได้กบแดงสักตัวเลยนะ เบื่อเบื่อ เฮ้ย ชนะแลนเป็นไง ไวมวก ตั้งแต่มีเจม Hunter Gem นี่รู้สึกเชลนะคะ ก็โอเค วันนี้ลาไปก่อนค่ะ กับด่านที่230 ผ่านแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Rangers วันนี้ก็กูลาไปก่อน บ๊ายบาย
Clear bonus.